ค่ะวันนี้เราจะมาทำ ถุงใส่เหรียญนะคะ นี่หน้าตาอย่างนี้น่ารักมากเลยนะคะ นี่นะคะถุงใส่เหรียญของเรา เราจะใช้2สีนะคะเอาใช้ไหมเส้นเล็กแล้วก็ใช้เข็มโครเชต์ขนาด 7/0 นะคะเลือกสีที่ชอบเลยนะคะ แล้วก็เริ่มต้นด้วยการถัก โซ่นะคะ1 2 3โซ่3แล้วก็พันหัวเข็มจิ้มลงมาในโซ่แรกนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาได้เป็น3ได้เป็น3ห่วงในเข็มนะคะแล้วก็พันหัวเข็มปลดให้หมดเลย แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะทำไป10ครั้งค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ เราก็เชื่อมกันเลย สำเร็จแล้วนะคะรอบแรกของเรา รอบ2เราก็เริ่มด้วยโซ่2นะคะพลิกนะคะ พันหัวเข็มจิ้มลงไปถักเหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าคราวนี้เราจะถักซ้ำ2ครั้งในหลักเดิมค่ะ รอบ2นี้เราจะเป็นการเพิ่มนะคะพอครบรอบ2เราก็จะได้20หลักค่ะ นี่นะคะ2ครั้งในหลักเดิมทุกหลักนะคะ รอบ2เสร็จแล้วก็เชื่อมกันเลยนะคะ เสร็จแล้วรอบ2นะคะพอจะขึ้นรอบใหม่ก็เหมือนเดิมนะคะถักโซ่2แล้วก็พลิกจะต้องพลิกทุกครั้งนะคะ ทีนี้พอรอบที่3นะคะเราจะไม่มีการเพิ่มแล้วนะคะเราจะถัก1ครั้งต่อ1หลักนะคะ พอครบรอบ3เราก็จะได้20หลักเท่าเดิมค่ะ รอบที่3ก็เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ถักโซ่2แล้วก็พลิกนะคะ ถักเหมือนเดิมเลยนะคะรอบที่4เราจะถักขึ้นไปทั้งหมด9รอบนะคะ รอบที่4ก็ เสร็จแล้วนะคะก็มาเชื่อมกันเลย ก็คือจะถัก ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะเราก็จะถัก9รอบนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะแล้วเราก็เปลี่ยนสี สมมุติว่าเราใช้สีนี้นะคะจริงๆถ้าเกิดว่าเอาสี เข้มกับอ่อนอย่างนี้นะคะคือถ้าตัวของถุงเราเป็นสีเข้ม ดอกไม้กับไอ้ตรงเชือกผูก ก็น่าที่จะเป็นสีอ่อนนะคะมันจะได้สวย ถ้าเกิดว่าตัวถุงสีอ่อน ตัวดอกไม้แล้วก็เชือกก็ น่าจะเป็นสีเข้มนะคะ อันนี้ก็เอาไหมเศษไหมนะคะมา สาธิตให้ดูนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยน พอสมมุติว่าอันนี้ถึง9รอบแล้วนะคะเราก็มาเปลี่ยน สี เป็นสีนี้ แล้วเราก็ถักโซ่นะคะ1ครั้ง แล้วเราก็พันหัวเข็มจิ้มลงไป มันจะมี เดี๋ยวนะคะ คือ โซ่เนี่ยนะคะมันจะมีด้านในกับด้านนอกนี้ใช่ไหมคะ เราจะไม่เอาทั้งสอง เส้นนะคะเราจะถักลงไปในด้านในเส้นเดียวอะค่ะ ลองดูนะคะเราจะถักด้านในเส้นเดียว พันหัวเข็มแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะพันหัวเข็มปลดหมดเลย พันหัวเข็มแล้วก็จิ้มด้านในด้านเดียวนะคะ ทำไปจนครบรอบนะคะ ครบรอบแล้ว ก็มาเชื่อมกันนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ แล้วเราก็ตัด ไหม อันนี้นะคะ เป็นได้แบบนี้แล้วทีนี้เราก็ไอ้ตรง เชือกของมันนะคะ ด้านที่ดึง เราก็ถัก โซ่ อันนี้เราอาจจะใช้เข็มหัวเล็กลงมาให้ โซ่เรามันจะได้แน่นๆนะคะ อันนี้ก็จะใช้หัว 5/0 นะคะ ถักไป50ครั้งนะคะ ถ้าเกิดใครชอบยาวก็แล้วแต่ความยาวที่เราชอบนะคะ50แล้วนะคะ ทีนี้เราก็ เอาเข็ม มาร้อย ระหว่าง เรานับให้มันได้ตรงกลางก่อนนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะเราก็1 2 3 4 5เราก็จิ้มลงไปใน ตรง หลักที่5นะคะมันจะได้ตรงกลาง ก็ สอดไอ โซ่นี้นะคะไป ถึงแล้วนะคะ เราก็ มาผูก สองข้างเข้าด้วยกันนะคะ อุ้ยมันไหมมันลื่นนะคะ เอาใหม่เอาใหม่ ไหมมัน ไม่ยอมอยู่เลย เอาใหม่เอาใหม่ นะคะ เรียบร้อย เราก็เก็บ ปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะ สอด อีกข้างหนึ่งด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็ตัด นี่ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราตัดก่อน เดี๋ยวเราเก็บไหมก่อนนะคะ จะได้เห็นว่าเวลาตอนที่เรารูดแล้วมันจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ จริงๆต้องเก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือ สาธิตนะคะ นี่ แล้วเราก็ผูกมันอย่างนี้ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้ เหมือน นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยว ไว้วิดีโอหน้าจะมาทำสาธิตการทำดอกไม้นะคะ